จะไปหาผ้าเพื่อกางเกงตัวใหม่ของแบรนด์ Found's นี่คือเป็นที่แรกเลยนะที่เราจะอวดทรงกางเกงของเราความจริงชอบอะไรอย่างงี้นะเนี่ย หุยน่ารักอ่ะ วันนี้นะคะพราวจะพาตามติดชีวิตพราวค่ะ ก็จะเป็น One Day with Proud ในฐานะดีไซเนอร์ค่ะ ความจริงเนี่ยคือพราวก็ทำหลายอย่างอย่างที่หลาย ๆ คนรู้กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสไตลิสต์เป็นพิธีกร อีกบทบาทหนึ่งของเรานะคะ ก็คือดีไซเนอร์ ซึ่งแบรนด์ของพราวนะคะ ก็คือแบรนด์ Found's ค่ะ ปกติเนี่ย Found's จะเป็นเสื้อผ้าที่ใส่ง่าย ๆ ใส่ชีวิตประจำวันมีเสื้อยืดนะคะ เป็นเสื้อผ้าที่แบบเน้นความสบาย แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราอยากจะพัฒนาแบรนด์ให้โตขึ้นไปอีก เนียบขึ้นแล้วก็เป๊ะขึ้นทุกอย่างคือแบบโตไปตามวัยกับเราค่ะ วันนี้เราก็เลยจะไปหาผ้าเพื่อกางเกงตัวใหม่ของแบรนด์ Found's ค่ะ ก็ก่อนที่จะไปดูผ้านะคะ ก็จะพาทุกคนไปดูเป็น pattern กางเกงของเราก่อน นี่คือเป็นที่แรกเลยนะที่เราจะแบบอวดทรงกางเกงของเรา นี่ pattern ตัวแรกนะคะ เป็นกางเกง เป็นผ้าดิบอยู่เลย เดี๋ยวเราจะมีแก้อีกนิดๆหน่อยๆ คือทรงเนี้ยจะเป็นทรงที่แบบใส่ได้ยูนิเซ็กซ์เลยนะ เพราะว่า inspire มาจากทรงกางเกงวินเทจของผู้ชาย ก็คือจะใส่ได้ทั้งหญิงและชายเลย ซึ่งเอออันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราอยากให้ Found's แบบโตขึ้นไปได้หลายตลาดมากขึ้นอะไรเงี้ย พอหาผ้าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาประชุมกับหุ้นส่วนของเราอีกทีนึงป่ะค่ะเดี๋ยววันนี้ไปหาผ้ากันค่ะ ก็ตอนนี้นะคะอยู่ในรถแล้วค่ะ เราก็กำลังจะเดินทางไปซื้อผ้ากัน รอบนี้คือเราจะยังไม่ได้ซื้อเป็นผ้าใหญ่นะ เราจะไปดูตัวอย่างผ้าต่างๆ แล้วก็เอามาเลือกที่มันเหมาะสมที่สุดแล้วแบบถ้าอันไหนที่เรารู้สึกว่าเออมันใช่จริงๆค่อยกลับไปซื้อนะคะ ปกติฟาวของเราเนี่ยจะเป็นแบบผ้าแบบว่าอย่างเงี้ยใส่ง่ายๆมีเสื้อยืดที่เราใส่อยู่ก็เป็นเสื้อยืดฟาวนะคะ อันนี้ก็เป็นทรงคลาสสิกที่แบบเราทำมานานมากแล้ว แล้วก็เอามารีใหม่เอามาทำเป็นผ้าใหม่ แต่คือส่วนใหญ่แล้วอ่ะเราจะเน้นใส่สบายอย่างเงี้ย อันนี้คือตัวนี้คือ love มากใส่สบายมากแล้วก็หมดไปแล้วนะคะ คือข้อดีของฟาวหรือข้อเสียว่ะมันคือชุดแต่ละอย่างเรามีมีจำนวนจำกัด แล้วแบบเราก็ชอบซื้อผ้าที่ผ้าที่ไม่มีสต็อกเพิ่มอ่ะเหมือนเป็นผ้า dead stock อะไรเงี้ยเราก็จะมีชุดที่ขายดี signature ของฟาวคือตัวนี้เป็น doll dress อันนี้คือแบบเราทำหลายสีมากอ่ะ คนก็ถามหาตลอด อันนี้เราก็จะทำบ่อยๆ วันนี้ที่เราจะหาคือ คือเราก็ยังจะเน้นความใส่สบายเหมือนเดิม แต่ว่าเราอยากได้ detail ของผ้าที่มันมากขึ้น อาจจะแบบเพิ่มผ้าวูเข้าไปให้มันดูเป็นทรงมากขึ้น เพิ่มความดูจริงจังของชุด จะเป็นสิ่งที่เราอยากให้ฟาวได้โตขึ้นก็คือ สร้างความจริงจังนะเพราะว่าส่วนใหญ่อันนี้มันแบบใส่เที่ยวใส่วันธรรมดาใส่วันชิลๆ weekend อะไรเงี้ยรอดูกันว่าถ้าทุกอย่างเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงพาวคิดว่ามันน่าจะเสร็จออกมาได้ทุกอย่างน่าจะประมาณต้นปีหน้านะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะไม่ได้ดูแค่ผ้าเพื่อทำกางเกงนะ เราก็จะมีแบบอีกหลายแบบเลยที่เป็นคอลเลกชันใหม่ของเรา มีเสื้อด้วยใส่คู่กับกางเกงนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเดรสที่เป็น signature ของฟาว ถึงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเดินดูผ้ากัน ซึ่งปกติเราจะเดินข้างในที่เป็นห้าง แต่ว่าวันนี้เราแบบอยากลองหาร้านใหม่ๆดูว่าเออมันเผื่อจะเจอซอสอะไรที่แบบไม่เคยดูมาก่อนนะคะ เริ่มจากฝั่งนู้นละกัน เดี๋ยวลองดูค่ะ โอเคก็มาดูร้านนี้อันนี้แบบดูเป็นผ้าที่มีความแบบมาชัวร์ดูเป็นลายคลาสสิกตัดกางเกงน่าจะสวย ความจริงแบบผ้าตารางเพราะมันก็สวยดีนะคะ มันดู timeless อยากให้คอลเลคชันนี้มันดู timeless ดูใส่ได้เรื่อยๆยาวๆนี่คือแถวเนี้ยมันดูโอเคมากเลยอะมันแบบผ้าตัดสูทอะไรอย่างงี้ด้วย ความจริงชอบอะไรอย่างงี้นะเนี่ยอย่างเงี้ยสวยอะ หุยน่ารักอะ หุยนี่น่ารักมาก โอ้อันนี้ก็สวย อันเนี้ยมันดูนิ่มแต่แบบยังดูเป็นทรง อันนี้คือผ้าอะไรนะคะ ผ้าวูผสมใช่ป่ะคะ เหมือนถ้าวูไปเลยมันจะคันอย่างงี้ใช่ป่ะว่าอันเนี้ยพอเป็นวูผสมมันก็น่าจะใส่สบายกว่า แล้วก็น่าจะแบบเหมาะกับอากาศประเทศไทยกว่า ในใจอยากทำสักแบบสามสี ให้มีช้อยส์หน่อยอะไรเงี้ย ถ้าหนูขอตัวอย่างอันนี้ไปนิดนึงได้ไหมคะ คือส้มเนี่ยดูเป็นตัวเดียวจบอะถ้าแบบเป็นกางเกงทรงใหญ่ๆ อันนี้เท่าไหร่คะ ร้อยแปดสิบจะแบบเอาไปทำกางเกง แต่ว่าพวกนี้มันตัดเดรสได้เหมือนกันป่ะคะ ก็ได้มาสามสีสามแบบนะคะ อันนี้ก็เป็นที่เราชอบ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นต่อว่าเออมันมีอะไรที่น่าสนใจอีก แบบเราเห็นภาพแบบว่ามันว่ามันเป็นเราในในคอลเลกชันนี้ได้นะคะ เดี๋ยวดูเพิ่มค่ะ คือมันจะไม่จบ มันจะต้องดูเยอะมากๆ กว่าจะได้แบบตัวจบอะนาน <laughs> ไปค่ะ อันนี้ร้านนี้ก็น่าสนใจ มาลองดูก่อน นี่เป็นผ้าแบบพวกผ้าตัดสูทตัดแจ็คเก็ตอะไรเหมือนกันเนาะ แต่คือพอเห็นอย่างเงี้ยอยากแบบได้ทำเสื้อไปด้วยอะเสื้อกับเดรส แต่ลายมันอาจจะแบบแอบไม่ค่อยน่ารักเหมือน เหมือนร้านเมื่อกี้เนาะ อันที่เรามีอยู่เป็นอันนี้ใช่ป่ะ คือคือความจริงคือชอบอันนี้เลย แต่ต้องไปคุยกับพี่ฝน ก็คือเดี๋ยวพอเราเลือกผ้าเสร็จแล้วก็ค่อยไปประชุมกับพี่ฝน แต่วันนี้นางติดธุระก็เลยเออเดี๋ยวประชุมออนไลน์เอาอะไรเงี้ย เพราะว่าต้องรีบขึ้นตัวอย่างแล้ว ตัวโอเคนะ มีน้อยแน่เลยอ่ะนี่สวยขอขอตัดตัวอย่างอันนี้ได้ไหมคะรอบนี้เราแบบจะเลือกโทนน้ำตาลธีมที่เราคิดว่าตอนนี้จะมีความวินเทจ แล้วก็ timeless ใช่ป่ะใส่ให้มันใส่ได้นานแล้วก็ให้มันเข้าได้กับหลายๆ character อยากให้มันคุมอยู่ในความแบบ earth tone อยู่คุมอยู่ในความนิ่งๆของดีไซน์ชุดของสีชุดอยากให้ฟาวมันเท่ขึ้นนะรอบนี้ปกติจะสดใสอ่ะก็เมื่อกี้แอบเห็นนะคะมีผ้าทวีตที่ดูดีมาก แบบอยากทำแจ็คเก็ตเลยอะแต่ว่ามีความไม่ค่อยเหมาะกับแบรนด์เราเท่าไหร่แต่ว่าเฮ้ยถ้าเป็นแจ็คเก็ตมันสวยมากเลยนะดูสิอันนี้คือไม่ได้เกี่ยวกับคอลเลกชันเราอันเนี้ยคือชอบเองอยากได้เองถ้าได้ตัดแจ็คเก็ตนะให้ตัวเองเนาะสวยเลยอะ อย่างนั้นหนูขอตัวอย่างอันนี้ไปได้ไหมนิดนึงหรออันนี้ก็เหลือแค่นี้หรอ
เออ ประมาณสามเมตรนะชุดเดียวนะ
โหก็ได้ผ้าตามที่ต้องการแล้วค่ะเมื่อกี้คุณพี่เขาบอกว่าผ้าตัวนี้ที่เราอยากได้อะมันเหลือน้อยเหลือเท่านี้มันตัดอะไรไม่ได้แล้วแต่เขาบอกว่าโอเคถ้าอยากได้จริงๆก็อาจจะสั่งเพิ่มได้เดี๋ยวกลับไปออฟฟิศเพื่อไปประชุมกับพี่ฝนหุ้นส่วนของเราว่าจะจบที่ไหนดีหรือว่าสมมติอันนี้ที่เขาเลือกไปอาจจะไม่ผ่านอันนี้ก็ไม่รู้ ก็ต้องไปเหมือนแบบเสนอคุณหัวหน้าอีกทีหนึ่งอ่ะปะ ตอนนี้นะคะพอก็กลับมาถึงออฟฟิศแล้วค่ะแล้วก็นั่งโต๊ะทำงานอย่างแบบว่าเรียบร้อยมากแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะประชุมกับหุ้นส่วนของพาวนะคะหรือว่าพี่ฝนนั่นเองเราเนี่ยก็จะใช้แล็ปท็อปเครื่องนี้ค่ะแล็ปท็อป เอช พี นะคะในการประชุมค่ะเพราะแล็ปท็อป เอช พี เครื่องนี้นะคะมีเครื่องหมาย Intel Evo ค่ะที่ทำให้เราได้รู้เลยว่าเครื่องนี้มีประสิทธิภาพสูงสามารถตอบโจทย์การทำงานได้หลายรูปแบบโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มโทรหาพี่ฝนกันเลยนะคะคือตอนนี้เรามีกางเกงใช่ไหมที่ที่ pattern เสร็จแล้วหนูหนูจะวาดเป็นเดรสเพิ่มคุณพี่หนูชอบนี้มากเลยอะเห็นปะ
อันนี้คือจะเป็นกางเกงใช่ไหม
ใช่กางเกงเป็นผ้าวูผสมแกงหน้าตาคลาสสิกจะบอกว่าคือมันมีอันเนี้ยหนูชอบมาก ใครที่ต้องประชุมออนไลน์บ่อยๆนะคะพาว่าต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอนเพราะ Intel Evo นะคะเขาตัดเสียงรบกวนด้วยระบบ เอ ไอ และรองรับ Intel Wi-Fi ซิก Gig Plus and Thunderbolt โฟร์ ประชุมออนไลน์ได้อย่างราบรื่นแน่นอนค่ะ สาย creator แบบพราวนะคะที่ต้องแต่งรูปต้องตัดต่อวิดีโอหรือว่าทำเรื่องกราฟิกต่างๆเนี่ยจะสามารถใช้สิ่งนี้ได้อย่างดีมากค่ะเพราะเขามีกราฟิก Intel Iris เอ็กซ์ อี นะคะแล้วก็ ซี พี ยู รุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง สิบเอ็ด Gen Intel Core ค่ะที่ทำให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะแค่เรื่องร่างแบบนะคะก็คือสบายมากๆค่ะ จบแล้วนะคะกับ One Day with Proud ค่ะวันนี้เนี่ยเราก็ได้เป็นดีไซเนอร์ในแบบที่หลายๆคนอาจจะไม่เห็นว่าพราวทำสิ่งนี้ด้วยก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะคะแล้วก็รอเป็นกำลังใจให้กับคอลเลกชันนี้ด้วยค่ะพราวก็แบบตั้งใจกับมันมากจริงๆแล้ววันนี้นะคะที่เราทำงานได้อย่างราบรื่นเนี่ยเพราะว่าเรามีผู้ช่วยที่ดีอย่าง Intel ค่ะถ้าเกิดใครนะคะที่กำลังตามหาแล็ปท็อปอยู่อย่าลืมนะคะมองหาสัญลักษณ์ Intel หรือ Intel Evo ค่ะรับรองได้เลยว่าทุกคนจะได้แล็ปท็อปที่มีประสิทธิภาพในการทำงานค่ะวันนี้ไปเลยค่ะ